คราบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถามว่าอันตรายไหมอันตรายมากๆนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยระหว่างที่เราขับไปเนี่ยมีสะเก็ดไฟหรือมีอะไรเนี่ยมันอาจจะทำให้รถเราเนี่ยเกิดประกายไฟขึ้นมาได้นะครับ สวัสดีครับผมเป้นะครับอู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับวันนี้เราจะพามาชมอีกหนึ่งคันนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับมีอาการกลิ่นน้ำมันเข้าห้องโดยสารนะครับเราไปดูกันนะครับว่ากลิ่นน้ำมันเข้าห้องโดยสารเนี่ยเป็นอะไรบ้างมีอะไรที่อันตรายและน่ากลัวบ้างนะครับมาดูกัน อันดับแรกนะครับกลิ่นน้ำมันเข้าห้องโดยสารเราก็ต้องมาดูเรื่องของปั๊มติ๊กลูกลอยดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดฝานะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ที่เห็นจะเป็นปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กน้ำมันรั่วนะครับมันเลยทำให้มีกลิ่นคราบน้ำมันเนี่ยอยู่ในห้องโดยสารนะครับแล้วก็มีกลิ่นคราบน้ำมันอยู่ด้านนอกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะครับว่ามันอันตรายขนาดไหนนะครับระหว่างที่เราตรวจเช็คตัวปั๊มติ๊กลูกลอยกับกลิ่นน้ำมันนะครับแล้วก็มาตรวจเช็ครายการอื่นด้วยนะครับทั่วไปนะครับก็ตรวจเช็คให้หมดนะครับมีตั้งแต่ช่วงล่างนะครับดู